นิดหน่อยคือมันก็ มันก็ไม่เป็นไรมากเพียงแต่ว่าคนในครอบครัวบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจมากนักคือแบบเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรปิดทึบแบบนี้นะคะ มันเวลาเราทำครัวเนี่ยมันจะไม่มีทางระบายออก พอมันไม่ระบายออกปุ๊บเนี่ย มันอึดอัด
ควรจะเป็นที่ฝาหรือเป็นหลังคาดีคะ
เออ
ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนหลังคาเป็นแบบใสๆเพื่อให้แสงมันเข้ามา
จริงๆแสงเข้าได้แต่ลมมันไม่เข้ามันก็จะดูอึดอัดแต่ทีนี้บ้านเนี้ยคนบ้านเนี้ยมักจะชอบอยู่แบบอึบอับอับเหมือนกันคือแบบอยู่แบบทึบๆอ่ะลมไม่มีก็อยู่ได้อะไรเงี้ยคือ
ค่ะ อ่าฮะ
อาจจะไม่ค่อยเน้นลมเท่าไหร่แต่ถ้าถ้าตามหลักกายภาพแล้วเนี่ยถ้าเราปิดทึบเกินไปบางทีเวลาเราทำกับข้าวเนี่ยควันมันจะตีเข้าบ้านทันทีถูกไหมเพราะมันไม่มีลมระบายออกอ่าเราอาจจะหาช่องหาปล่องหาทางที่จะให้ระบายออกไปได้
อ่าใช่ใช่ จะมี ที่คิดไว้คืออ่า
อาจจะเปิดฝาสักสองฝาด้านบนสุด เพื่อที่จะให้เหลาะระบาย
เจาะ เจาะที่มันเป็นพัดลมระบายอากาศหนึ่งแล้วก็ว่าจะเปลี่ยนหลังคาที่เป็นแบบใสๆเพื่อให้แสงเข้า
ได้เหมือนกัน อืม อืมก็ได้ค่ะ ได้
ค่ะ
อืม
ช่องลมมันเนาะเพราะฝั่งนู้น
เพราะตรงนี้